ตะเกียกตะกายทุ่ม ตะเกียกตะกายทุ่มเท ทุ่มเทเธอทุกอย่าง เห็นรักของเราจืดจาง แต่ทางมาทางหัวใจ เฝ้าแต่ทางหัวใจ ให้ไปแต่ใจยังหวัง เห็นรักก่อนลงทุกวัน ช่องว่างไม่เต็มสักที เธอมันไปแต่ใจของเธอไม่ยอมรัก ก็ให้เธอไปแต่ใจของเธอไม่ยอมทิ้ง ก็เธอไม่ใจให้ใครต่อใคร อีกคนนั้น อาจจะรักจึงแค่เพียงสายลมโลดเพียง
รอตอนเนี้ยทั้งเพลง
Oh yeah เธอ หัวใจก็ได้ เบาๆก็ขาด เบาๆก็เปลี่ยว
จัดหูเย่เออ
Oh yeah เธอ หัวใจกระดาษ Oh yeah เบาๆก็ขาด แค่ลมบางเบาก็ปลิว Oh yeah วางลงลอยสายลมรักของเธอเรื่อยไป
อีกสักทีสิ
แค่เธอ Oh yeah
พอใจ
อยู่ไปไม่มี Oh yeah หัวใจไม่มี Oh yeah หัวใจ Oh yeah ร้องแล้วปวดท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว แทบจะโป๊ค่าตัวแปะให้เผือกเลย
ร้องแล้วปวดท้อง
โอ้โหแย่ทั้งเพลงเลยเหรอ
ปวดกล้ามท้อง
เออว่ะมันต้องเบ่งพลังมานะ
เออถ้าเกิดสมมติว่าเธอ
หัวใจหูเย่ เบาๆหูเย่
เบาๆ เย่
เบาๆ yeah
เอ้า
เออ
เธอ หัวใจ oh yeah เบาๆ oh yeah แค่ลมบางเบา oh yeah เคว้งคว้างลมลอยตามสาย oh yeah ของเธอ oh yeah
มึงไปเล่นข้างนอก
ข้างนอกก็ไล่มันเนี่ย
เออ
โอ้ยปวดท้องปวดท้อง
ข้างข้างนอกเขาก็ข้างนอกก็รับไม่ไหวนะ
โอ้
ให้ไปนั่งอยู่ในห้องเงียบ
อยากใช้พลัง
ใครขอมาใครขอมาเนี่ยสำนึกผิดด้วย
ๆอ่า เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เผือกพักก่อนพักก่อน
เออ เอาพัก
แมทแบบแมท
หากเธอมีหัวใจเป็นอื
โอ้ โหยัดแค
่น
่
กับผู้ใดฉันคง
และนี่คือสุดยอดของเพลงในยุค
มันขยายไปนะ
เสียใจขยายสิ
eighty
แต่เธอคงไม่นา
และนี่คือพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงกับพงษ์พัฒน์ปกเหล็ก
นเท่าไร เจ็บในใจนี้คง
จางหาย เจ็บนี
แต่เธอไป
้
ยัง
รักใครคนหนึ่ง
เออ
จะปล่อยหมัดฮุกซะหน่อย
ซึ่งเราเคยรู้ใจ ได
ได้้ดี
ดี เพื่อนเราเคยรักกันมาก่อน
เฮ้ยนายกับเราไปด้วยกันวะ
ก่อนจะมารักเธอ
เฮ้ยเราชอบหญิงคนนี้
เนิ่นนาน
ขอเราเนี่ย
เพื่อนเคยมีน้ำใจ
นายมีน้ำใจกับเรามาตลอด
มาก่อน
ฮะ
ก่อนจะไปถึงทำอย่างนี้ เจ็บนี
เจ็บนี้
้
อีกนานมันเจ็บแป๊บ
เจ็บนี้ไม่ลื
ระดับความเจ็บสองจุดเจ็ดเก้า
ม
ลิตร
เจ็บลึกกว่าเค
แปดเมตรกว่าไม่เคยลึกเท่านี้เลย
ย เจ็บช้ำกว่าใคร เกินกว่าใคร โอ้โห มันได้ feel เพลงนี้มันเพลงนี้มันได้นะ
ใช่มันดุดได้ลมอ่ะ
ได้เลย
นะ
เพื่อนมาดิวเนี่ย
ทศ ฟังแล้วมันรู้สึกไงบ้าง
เออรู้สึกไง
โอ้โหโดนนะพี่
ใช่
โดนนะโดนนะ
เขาบอกเขาบอกผู้หญิงไม่
เต็มใจอ่ะ
อืม
จริงใจนะ
ใช่
ก็เหมือนยางอะไหล่ให้ใส่แล้วทิ้ง
โอ้โห
เฮ้ย
แน่
อย่าไปแคร์มาก
ใช่
คิดว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะเออ
ใช่ ผู้หญิงมันแบบว่าไม่แน่นอนนะ
อืม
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 คือผู้หญิงมันไม่แซบอ่ะ
อืมไม่แซบอ่ะ
มันก็เหมือนแอปที่ใช้ไม่ได้
โอ้
อ่า
เฮ้ยผมเฮ้ยขอมีคำคมบ้าง
คำคม
ผู้หญิงไม่จริงใจอ่ะ
อ่า
มันก็เหมือนแมวเลียปลาทู
โอ้โหน้องไม่รู้ต่อไงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฮะ
ยังไงยังไง
พี่ฮะ
เอาให้มันงง
เหรอ มันอาจจะคิดได้
โอ้
เออมันมัน
อ๋
ตีเป็นแอปแตกไงเป็น
คิดอะไร มัน
อ
แอปแตก
เกิดคิดอะไรขึ้นมา
เออ